นี่ครับ วันนี้จะสอนหนุ่มเค้กหัดขับรถนะฮะ ทีมงานร่วมเดินทางไปด้วยครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
มึงนั่งดีๆ
<laughs> นี่ครับมา
พี่ดึงแรงๆ
เอาจริงครับวันนี้ฮะ
โอ้พี่
วันนี้เอาจริงฮะ โอ้โห
พี่บินให้หน่อยพี่
ที่มันนั่งเหยียบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
ผมบีบแกแล้ว
ไว้ดิ
เริ่มต้นนะเริ่มต้นไป ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือเหยียบก่อนคือคลัตช์นะฝั่งซ้ายมือ จะเหยียบก็ต่อเมื่อใส่เกียร์กับเบรกถูกต้องไหม ฝั่งขวาตรงกลางเหยียบสิฝั่งขวาตรงกลาง ฝั่งขวาตรงกลางฝั่งขวาตรงกลาง
เบรก
คือเบรก ถูกต้องก็ได้เนี่ยฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาริมสุดคือ
จานโอ๊ต
คันเร่งไปสตาร์ทรถ
จาน
<laughs> เบาพอก่อนพอก่อนพอก่อน
จาน จานนี่ไปได้มั้ยนะมันเนี่ย
เอาสตาร์ท
ขับจังจาน เนี่ยเดี๋ยวล้มแม่ง
ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวมันก็ติดไม่เป็นไรมันเผาหัวก่อนมันจอดนานไม่ได้ใช้เลยอ่ะ พอ
ไอ้บอกไอ้
รอบนึงเผาหัวก่อนดิเผาหัวก่อน เหยียบคันเร่งนิดๆเหยียบคันเร่งนิดๆตอนนี้เกียร์ว่างอยู่
พี่กี่ว่างเหรอ
เฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยติดแล้วเว้ย
พี่อยากขับไหมพี่ไปขับได้เปล่าขับออกไปอ่ะ
ไอ้เค้กเอาถอยหลัง ไอ้เท่ไปนั่งข้างไป นั่งข้างสอนมันไปไอ้เท่ให้เท่สอน ไป เหยียบคลัตช์ ดิ ของแท้ของแท้
เหยียบเบรกไว้ก่อน เออนั่นแหละ
ใส่เกียร์
ดูผู้สอนเห็นไหม เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเกียร์ว่างเนี่ยอยู่ตรงกลางถ้าจะถอยหลังมันเกียร์ R ถอยหลัง
ค่อยค่อยค่อย
เป็นเกียร์ห้า
มันไม่เป็นเกียร์ห้าอยู่แล้วเกียร์ห้ามันอยู่ข้างบน
แล้วมันเป็นเกียร์สี่
เกียร์สี่เขาเดินหน้าไงเขาไม่ถอยหลัง
เอาพร้อมค่อยๆปล่อยนะ ไป ไป แล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเร่งคันเร่งหน่อยดิ เร่งคันเร่งหน่อยไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วนะเมื่อกี้มันไปแล้ว
เอาสตาร์ทไหม สตาร์ท นี่ถ้าวิ่งเกียร์ว่าง
ยกได้เอา
เอาสตาร์ท
ไป
สตาร์ทไป
เขากำลังถอยรถหลบมาก่อนโม หลบมาก่อนหลบมาก่อน หลบมาก่อนไป ไป
เลี้ยวอยู่ไหน
ได้แล้วได้แล้วไป ไป ไงเค้ก
พี่โอเคครับวันนี้ดีกว่าวันนี้
เดี๋ยวนี้จิตใจอ่อนแอนะโอเคโอเค
นี่จะไปโรงเรียน
อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่เดินมาก่อน
จะไม่ถนัดหรือเปล่า
พยายามไม่อยู่ตรงกลางนะอย่าเรามองไปเนี่ยให้อยู่
จะอยู่นิ่งๆ
ให้เราอยู่กลาง
จะไม่ต้องโค้ง
สาวโมฮะสาวโมกำลังหัดขับรถนะครับแหม เดี๋ยวอนาคต <coughs> เขาโตเป็นสาวนะครับ เขาจะได้เป็นผู้ที่พึ่งพายามลำบากได้นะฮะ ญาติพี่น้องก็สามารถพึ่งพาได้ครับเพราะอนาคตเขา ถ้ามีรถไว้ที่บ้านเขาจะพาคนเฒ่าคนแก่ไปหาหมอได้นะครับเนี่ยสาวโมนะฮะ ตอนนี้กำลังฝึกหัดอยู่นะฮะ มือนิ่งๆเลยฮะ เก่งหรือเปล่าครับเก่งหรือเปล่า <laughs> กำลังหัดให้ตรงเส้นทางอยู่นะฮะ ประคับประคองให้ตรงเส้นทางก่อน แล้วเดี๋ยว
ไหนมาดู skill การเข้าโค้งของ
สาวโมฮะนี่ฮะโอ้โหดูว่านี่ขนาดหัดขับวันแรกนะฮะ
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ วันแรกนะคะเนี่ย
วันที่สองอาจจะลงข้างทางได้นะฮะ <laughs> หลังจากที่หัดให้กับสาวกัดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็น พี่โมนะฮะให้พี่โมหัดขับด้วย เพราะว่าต่อไป ได้พึ่งพาเขาแน่นอนนะคนนี้ หรือว่าปู่ตาหรือ ยายควรนะฮะเจ็บป่วยก็ พึ่งพาได้นะฮะ อันนี้คือ นี่คือที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็นเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้ายต้องทำไง ขึ้นบนแล้วถ้าไปไฟเลี้ยวขวา ลงล่างอ๋อ เป็นไวครับเด็กคนนี้ครับเป็นไว หัวดีครับหัวดี นะครับกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับดูการเลี้ยวซ้ายครับโอ้โหดูครับว่าโอ้ยเข้าป่า
อะไรเหรอ
เข้าป่า
ถึงจะเข้าป่า พวกนั้นหัวโปกแล้วมั้งนะ
ไอ้โมขับรถเข้าป่า